จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตาย เคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้น เพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างกัน มันก็เป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แคร์ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดิน จะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญ แก้วนี้ให้รักห่วยแตก จะเมามันก็ไม่แปลก จะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนนี้เมา ก็แค่ความโสดมันก็มาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
หน้าหนาวเข้ามาในที่ห้องหัวใจยังว่างกะโสดอีหลี บ่แม่น